สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ กลับมาพบกับกิ๊กหรือว่า Saravkx กันอีกแล้ว วันนี้เรามากับคลิปที่มีชื่อว่า สิบแปด วิธีที่จะเป็นผู้หญิงในฝันของตัวเองได้ แบบไม่ต้องอวดใคร The power of moving in silence ในโลกที่เต็มไปด้วย การที่เรามองว่าคุณค่าของตัวเราขึ้นอยู่กับยอดไลค์ยอดวิวว่าใครมาดู Stories เราแล้วบ้าง ใครมากดไลค์ใครมาคอมเมนต์เราแล้วบ้าง เรามี followers มากน้อยแค่ไหน เรามีมากกว่าคนนั้นแล้วหรือยัง ทำไมเรายังไม่ได้ไปที่นี่ ทำไมเรายังไม่ได้สิ่งนั้น อะไรแบบนี้ เราจะมาหยุดสิ่งเหล่านี้กันค่ะ แล้วเราจะเติบโตไปอย่างเงียบๆ ปล่อยให้คนสงสัยว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ สุดท้ายให้ผลลัพธ์เป็นตัวแสดงออกออกมาว่าเราทำสำเร็จแล้วนะ จะมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันเลย ข้อหนึ่งค่ะ เติมอาหารสมองแบบเงียบๆ การอ่านหนังสือนะคะ เป็นอะไรที่ดีที่เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันดีมากๆ และทำให้เราได้รับมุมมองใหม่ๆ จากสิ่งที่เราได้อ่าน อ่านหนังสือดีๆทุกคืนก่อนนอน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปโพสต์โอ้อวดใคร โพสต์หน้าปก โพสต์เนื้อหา แต่เราอ่านเพื่อที่เราจะได้ wind down ได้อยู่กับตัวเอง ได้ขยายมุมมองความคิดของตัวเอง การที่เราคุยกับใครสักคนเนี่ย แล้วเขามีความรู้ในมุมมองที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาเคยมีอยู่ เฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบดึงดูดนะ มันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆเลย ทำให้เราอยากที่จะต่อยอดคุยกับเขาไปได้เรื่อยๆ การสร้างเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งให้กับตัวเราเองได้นั่นเองเนาะ ข้อสองค่ะ ตั้งเป้าหมายแบบเงียบๆ แล้วลงมือทำเลย มีเป้าหมายตั้งมั่นอยู่ในใจนะคะ แล้วมุ่งมั่นทำมันโดยทันทีนะคะ ไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศหรือว่าโพลธนาหรือโพสหรือบอกใคร ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ หรือเรามีเป้าหมายอะไรนะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า devil eyes ไหมคะ devil eyes เนี่ยมันเหมือนกับเป็นพลังงานบางอย่าง ในความเชื่อส่วนตัวของเรานะ เราเชื่อว่ามันอาจจะมาดับความตั้งใจของเราหรือว่ามาขัดขวางความตั้งใจที่เราจะทำ สำหรับบางคนมันอาจจะมีว่า เออ ถ้าเรามีไอเดียอะไรเนี่ย แล้วเราพูดออกมาหรือว่าเราโพสต์โพนทนาหรือแบบเอาไปพูดต่างๆนานา โดยที่ไม่ยอมลงมือทำสักที มันจะมีใครบางคนนะคะ เอาไอเดียของเราไป แล้วเอาไปต่อยอดหรือเอาไปทำเป็นการขโมยไอเดียกันไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอาจจะไม่มี resource หรือว่าไม่มีความพร้อมมากพอในการทำเป้าหมายของเราณเวลานั้นอะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึก fail ไป แล้วก็อาจจะไม่อยากจะลงมือทำ เมื่อเราเห็นว่าเออคนอื่นเอาไอเดียของเราไปแล้วหรืออะไรอย่างงี้เนาะ แต่ ถ้าหากเราเลือกที่จะตั้งเป้าหมาย แล้วก็ลงมือทำในตอนนั้นทันที แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันก็ไม่มีใครสามารถนำ progress ความก้าวหน้าของเราทีละขั้นทีละขั้นของเราไปได้ ต่อให้เขาจะรู้เป้าหมายของเรา แต่ว่าเขาก็อาจจะเดินหน้าได้ไม่เท่าเราแล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นหากเรามีเป้าหมายให้เราลงมือทำเงียบๆไปเลยทันที แล้วสุดท้ายผลลัพธ์จะเป็นตัวพูดแทนเราเองนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ดูแลร่างกายให้เป็นกิจวัตร ออกกำลังกายแบบเงียบๆ ไม่ต้องโพสต์โชว์ใคร ไม่ต้องบอกว่าวันนี้เราไปออกกำลังกายแล้วนะ ไม่ต้องบอกว่าวันนี้ pace เป็นยังไง กี่แคลแล้ว หรืออะไรใดๆ โอเค สุดท้ายแล้ว you do you you can do whatever you like you can do whatever you want I'm not blaming you I'm not shaming anybody but I'm just saying that อะไรที่เราทำแล้วมันเป็นอุปนิสัย ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ไม่ว่าเราจะออกกำลังกายที่บ้าน ออกกำลังกายที่ยิม หรือออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ ที่เราสบายใจ และเราสะดวกใจที่จะทำ ไม่ใช่ทำเพื่อโพสต์โชว์ใครนะ แต่เพื่อดูแลบ้านหลังเดียวที่เรามีอยู่ นั่นก็คือร่างกายของตัวเราเองนะ ข้อสี่นะคะ สร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับตัวเอง หรือว่าดูแลด้านการเงินของตัวเองแบบเงียบๆนะ ไม่ต้องโพสต์โชว์ใครว่าตอนนี้กำลังเก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วนะคะ มันจะดึงมาซึ่งความหายนะแทน การดูแลทางด้านการเงินของตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ ต่อให้เราเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ต้องอวดยอดหรืออะไรใดๆนะคะ แค่เก็บหอมรอมริบไปในแต่ละเดือน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีน้อยก็เก็บอย่างพอประมาณและใช้อย่างเหมาะสมนะ มีวินัยและไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครค่ะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะสาวๆ ข้อที่ห้าค่ะ เป็นผู้ฟังที่ดี เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังที่ดีแบบเงียบๆนะคะ ฝึกฟังมากกว่าพูด เพื่อเปิดรับมุมมองใหม่ๆ เป็นการพัฒนาตัวเองอย่างลึกซึ้งจากภายในนะคะ และค่อยๆเรียนรู้ผู้คนรอบๆตัวเรา ทำความเข้าใจความเป็นตัวตนของแต่ละคนอย่างเงียบๆนะ ข้อที่หกค่ะ เขียน journal เพื่อจัดระเบียบความคิดของตัวเอง ลองเขียนบันทึกส่วนตัวของตัวเองนะคะ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน รวมทั้งเป้าหมายเล็กๆน้อยๆ to do list สัก สองสาม ข้อต่อวันนะคะ วันนี้เราจะทำอะไร เลือกมาแค่ สาม ข้อที่สำคัญสำคัญก็พอนะคะ เขียนมันลงไปค่ะในสมุด journal ของตัวเอง เรามี journal เล่มนี้กับเราติดตัวมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะ ว่าจะเป็น gratitude นะคะ words of affirmation My financial goals, my life goals, to-do list, two to three things to do each day, workout goals, my workout sets and reps ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เขียนลงไปในสมุดของเรานะคะ เขียนเนี่ยช่วยจัดระเบียบความคิดของเราได้มากขึ้นจริงๆ รวมทั้งทำให้เราได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของเราณเวลานั้นด้วย ต่อไปข้อที่เท่าไหร่แล้ว ต่อไปข้อที่ เจ็ด ค่ะ วางมือถือลงแล้วอยู่กับตัวเองแบบเงียบๆบ้าง หาช่วงเวลาออฟไลน์ของตัวเองในแต่ละวันนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับสมาธิกับตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ นอกจากการเขียนบันทึกจะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะแล้ว การวางโทรศัพท์ลง การบล็อกแอปต่างๆ ที่คอยจะ distract หรือว่าดึงดูดความสนใจของเรา อยู่เสมอเนี่ย วางมันลงบ้างค่ะ แล้วหันกลับมาอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า อยู่กับคนที่อยู่ข้างๆเรา อยู่กับกิจกรรมที่เราทำอยู่ตรงนั้น โดยที่ไม่รู้สึกว่าเราจะต้องคอยเช็คโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา ใครจะเท็กซ์เรามาหรือเปล่า notification จากแอปนู้นแอปนี้ดังหรือเปล่า ไม่จำเป็นเลย ไม่มีอะไรสำคัญกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราอีกต่อไปแล้ว กลับมาอยู่กับความสงบและความเป็นสมาธิกับตัวเองจริงๆ คุณจะค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงหาได้จากภายในจิตใจของตัวเราเองค่ะ ข้อที่ แปด ค่ะ แอบเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ ลองหาคอร์สเรียนที่ตัวเองสนใจ อ่านบทความที่เสริมสร้างความรู้ให้กับตัวเราเอง หรือฝึกทักษะอะไรใหม่ๆ ฟังพอดแคสต์อะไรที่ส่งเสริมความรู้กับตัวเราเป็นอะไรใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อน เราไม่ต้องบอกใครก็ได้ว่าเรากำลังเรียนรู้สิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ มันก็จะเป็นการเสริมสร้างทักษะหรือว่าสิ่งที่ติดตัวกับเราไปเป็นเวลาอีกยาวนานเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเรียนภาษาอะไรใหม่ๆนะคะ การฝึกทักษะอะไรใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่รู้มาก่อน ว่าเราก็สามารถทำได้ การลองอะไรใหม่ๆ การเข้าคลาส การไปอีเวนต์ต่างๆ อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เป็นอะไรที่เสริมสร้างทักษะและอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิตนั่นเองต่อไปข้อที่ เก้า ค่ะ การรับฟัง feedback เพื่อพัฒนาตัวเอง เมื่อมีคนติชมเรานะ เราไม่จำเป็นต้องโต้ตอบไปในทันทีนะคะ ไม่จำเป็นเลยว่าเราจะต้องโต้เถียง โต้แย้งไปในทันที หรือว่า defense ตัวเองทันที ไม่ต้องรีบอธิบาย แค่รับฟังแบบเงียบๆก่อน และนำมาไตร่ตรองเพื่อปรับปรุงและพัฒนาตัวเองต่อไปนะ ข้อที่ สิบ ค่ะ อะไรก็แล้วแต่ฝึกฝนซ้ำๆจนเชี่ยวชาญค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราให้เวลากับมันนะคะ เราจะสามารถทำมันได้ดีอย่างแน่นอน การหมั่นฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอจะเสริมสร้างความมั่นใจ และความเป็นมืออาชีพให้กับตัวเราเองได้โดยไม่ต้องพยายามนั่นเองค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ ปรับเปลี่ยนนิสัยเล็กๆน้อยๆให้เป็นคนที่ดีขึ้น อะไรที่เรามองเห็นตัวเองว่าเรายังทำได้ไม่ดี หรือเราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น ก็ค่อยๆปรับมันเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อยากจะตื่นเช้าให้เป็นนิสัยนะคะ เริ่มต้นจากการตั้งนาฬิกาปลุกก่อนก็ได้ เราอยากจะตื่น หกโมงครึ่งในวันหยุดของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับตัวเราเนี่ยเราเป็นคน morning person นะคะ การเป็น morning person นั่นก็คือการที่เราเนี่ยสามารถทำอะไรได้ดีในช่วงเช้านะคะ แต่ว่ามันก็มีบางวันที่เรานอนดึก พอนอนดึกเราก็ตื่นสาย พอตื่นสายแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เราทำวันนี้ได้ไม่เต็มความสามารถของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เราอยากจะตื่นให้เร็วขึ้น เริ่มที่จะค่อยๆตั้งนาฬิกาปลุกในวันหยุดของเรา มันอาจจะรู้สึกว่า อะไรกันเนี่ย วันหยุดฉันอยากจะนอนต่อ แต่ว่า เออ เรารู้ว่าถ้าเราตื่นเช้าแล้วเราเนี่ยได้ทำอะไรที่เราตั้งใจที่จะทำให้มันเสร็จไปตั้งแต่เช้าอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกดีมากกว่านะ เออ เราก็เริ่มทำสิ่งนั้น หรือว่าการอยากที่จะดื่มน้ำให้ได้มากขึ้น น้อย สอง ลิตรใน หนึ่ง วันเนี้ยค่ะ การที่เรามีขวดน้ำหรือว่าแก้ว reusable cup เนี่ยใกล้ๆตัวเราอยู่เสมอ มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถดื่มน้ำได้มากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งการเลิกบ่นสักที เลิกขับรถไปแล้วบ่นไปอะไรเงี้ย เราไม่ชอบที่ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนหรืออารมณ์ไม่ดีตอนขับรถอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถค่อยๆปรับเปลี่ยนได้ เมื่อมีอะไรที่มาแบบ อืม ซื้อเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เออหายใจเข้าลึกๆ หายใจยาวๆก่อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆก็ได้ ถ้าหากเรา อยากที่จะไปถึงที่หมายให้เร็วขึ้น เราก็เผื่อเวลามากขึ้น อีกสัก สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองไป ทีละเล็กทีละน้อย แล้วมันก็จะนำมาสู่ ความเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนนิสัยที่ยิ่งใหญ่ และทำให้ตัวเราเป็นคนที่ดียิ่งขึ้น ดียิ่งขึ้นเพื่อตัวของเราเองได้นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ สิบสอง ค่ะ หยิบยื่นความช่วยเหลือโดยไม่หวังผลใดๆนะคะ ในทุกวันนี้เนี่ยบางทีเราสังเกตตัวเองว่าเราอาจจะ over exaggerate your wins ก็คือการที่เราเนี่ยเมื่อเราทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอยากที่จะให้คนมาชื่นชมเราหรือว่ารู้สึกว่าการช่วยเหลือใครแล้วเราจะได้สิ่งอะไรตอบแทนหรือแม้กระทั่งการหวังคำขอบคุณตอบแทนกลับมา อะไรแบบนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยการคาดหวังจากคนอื่น มันก็นำพามาซึ่งความผิดหวังถูกต้องไหม เพราะเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมสถานการณ์รอบข้างเราได้ เราไม่สามารถควบคุมว่าคนนี้จะต้องชื่นชอบหรือประทับใจในสิ่งที่เราทำให้ หรือแม้กระทั่งเราจะต้องได้รับคำเยินยอคำชื่นชมสรรเสริญจากใคร เราอยากจะทำให้เขาประทับใจหรือเราอยากจะได้อะไรตอบแทนกลับมา แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เราลืมนึกไปหรือเปล่าว่าเราสามารถมีความสุขได้จากการให้ การทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสามารถทำได้ เราสามารถให้ได้ เมื่อเราให้กับใครได้ เราก็แค่มีความสุขจากสิ่งที่เราสามารถให้ได้ แค่นี้ เราไม่ต้องหวังว่าใครจะมารู้สึกอะไรยังไง หรือจะมาทำอะไรเพื่อตอบแทนเรากลับมานึกออกไหม การช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันก็เหมือนกับการเติมพลังบวกให้กับใจของเราเองเนาะ ไม่ต้องคิดว่าเป็นการแบบสร้างบุญคุณหรือว่าจะต้องให้ใครมาตอบแทนอะไรกับเรา เราให้ด้วยใจ เราทำแล้วเรามีความสุข เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะ การเป็นผู้ให้มันก็เหมือนกับการสร้างความสุขในใจให้กับตัวเราเอง ข้อ สิบสาม ค่ะ ดูแลคนในครอบครัวด้วยความใส่ใจ การดูแลคนในครอบครัว ดูแลพ่อแม่ ดูแลน้องๆ ดูแลคนรอบข้าง ด้วยความใส่ใจจากใจของเราจริงๆ ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องบอก ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ แต่เราทำ เพราะเราอยากที่จะทำ เราช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้ และเราก็ใส่ใจกับพวกเขาด้วยใจของเราจริงๆ มันก็จะสร้างความอบอุ่นขึ้นมาในใจ เราทำในสิ่งที่เราทำได้อย่างเต็มความสามารถ ในช่วงเวลาที่เราสามารถทำได้ให้เต็มที่นั่นเอง ข้อที่ สิบสี่ ค่ะ เรียนรู้จากข้อผิดพลาดแบบเงียบๆนะ เมื่อเราทำอะไรผิดพลาดไป เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเป่าประกาศหรือว่าชี้แจงหรือบอกใครว่าเราได้เรียนรู้แล้วนะ หรืออะไรแบบนี้ สุดท้ายอะค่ะ มันอยู่ที่การยอมรับตัวเราเอง การพูดขอโทษออกมา มันเป็นสิ่งที่แสดงถึงความแข็งแกร่งที่สุด ยอมรับว่าเราทำอะไรผิดไป ไม่ใช่ว่าฉันเป็นคนที่ถูกอยู่เสมอ ฉันทำอะไรก็ไม่ผิด เธอจะต้องยอมฉันอยู่ตลอด หรือแบบ ฉันจะไม่ยอมพูดคำว่าขอโทษออกมาอีกแล้ว อีโก้มันค้ำคอของฉัน ฉันไม่พูดออกมาอะไรแบบนี้ สุดท้ายแล้วเราได้เรียนรู้ค่ะว่าการที่เราพูดคำว่าขอโทษก่อน มันไม่ได้แสดงถึงความอ่อนแอเลย แต่มันคือความแข็งแกร่งค่ะ เราแข็งแกร่งมากพอที่เราจะยอมรับว่าเราเป็นคนที่ผิด และพร้อมที่จะยอมรับรวมทั้งที่จะแก้ไขเรียนรู้บทเรียนที่เราได้ทำลงไปนะคะ แล้วก็ก้าวต่อไปนั่นเอง ข้อต่อไปข้อ สิบห้า ค่ะ จัดสภาพแวดล้อมรอบๆตัวให้เตรียมพร้อมต่อการเติบโตอยู่เสมอ มันคืออะไร สภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะลงมือทำหรือว่าอยากที่จะก้าวไปข้างหน้าต่อไป พื้นที่รอบๆตัวเนี่ยถ้ามันมีความสะอาดสะอ้านน่าอยู่สบายตา หรือแม้กระทั่งอยู่ใกล้ๆกับคนที่มีความคิดก้าวหน้า มีความคิดบวก เป็นคนที่คอยสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมตัวเรา ส่งเสริมตัวเขา มีเป้าหมายเดียวกันอยู่เสมอเนี่ย มันก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ตัวเราเนี่ยก้าวไปสู่อีกระดับได้เร็วยิ่งขึ้น เพราะว่าพลังงานรอบๆตัวค่ะ ส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาตัวเองของเราจริงๆ ข้อที่ สิบหก ค่ะ ยอมรับและรักตัวเองในเวอร์ชันนี้ก่อนเลยนะคะ ยอมรับข้อเสียของตัวเองอย่างเข้าใจค่ะ จากข้อที่ผ่านๆมาที่เราพูดไปนะคะ การเปิดใจคุยกับตัวเองจริงๆ เปิดรับยอมรับข้อเสียของตัวเอง กลับมามองดูว่าตัวฉันมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขบ้าง ไม่จำเป็นต้องเอาไปพูดหรือว่าเอาไปป่าวประกาศให้ใครฟัง เราเรียนรู้กับตัวเราเองได้ แล้วค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปทีละนิดทีละหน่อยในแต่ละวันอย่างอ่อนโยนกับตัวเองนะคะ อย่า กดดันตัวเองมากจนเกินไป แต่ว่ารู้ว่าเราเดินไปในทิศทางไหน แล้วค่อยๆปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆ นั่นเอง ข้อที่ สิบเจ็ด ค่ะ วางแผนชีวิตในแบบตัวเอง วางแผนว่าในวันนี้นะ ในสัปดาห์นี้ ในเดือนนี้ เราจะทำอะไร วางแผนไปนะคะ แล้วไม่ต้องไปบอกใคร หรือว่าไม่ต้องไปโอ้อวดกับใคร วางแผนเงียบๆคนเดียวนะ อยากทำอะไรก็ทำเลยนะคะ ใช้เวลาคิดและวางแผนให้ดีกับตัวเองค่ะ และลงมือทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง ตัวเองกำหนดแผนชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราจะต้องทำตามความคิดหรือแผนที่ของใคร เราเป็นเข็มทิศในชีวิตของตัวเราเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ สิบแปด นะคะ ให้ผลลัพธ์พิสูจน์คุณค่าของชีวิตของเราค่ะ การที่เราเนี่ยพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ คนรอบข้างเนี่ยก็จะสามารถสัมผัสได้เลยว่าเราค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ในเส้นทางที่เราอยากจะเดินไปนะคะ โดยที่เราไม่ต้องปริปากเลยแม้แต่น้อย หรือไม่ต้องโพสต์ในสื่อโซเชียลใดๆแม้แต่แอปเดียว และนั่นก็คือการพิสูจน์ตัวเองที่ทรงพลังที่สุดนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ อยากจะฝากเอาไว้ค่ะว่า ผู้หญิงในฝันของตัวเองเนี่ยไม่ใช่ภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบแบบไร้ที่ติ แต่คือผู้หญิงที่มีความสุขและภูมิใจในตัวของตัวเอง จากการลงมือทำสิ่งดีๆ เพื่อตัวเองได้ในทุกๆวันอย่างเงียบๆและสม่ำเสมอค่ะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขในการเดินทางในครั้งนี้ไปกับเรานะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอในวันนี้ คลิปนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ แต่ส่งท้าย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Saravkx ช่องนี้ด้วยนะคะ Saravkx นะ เราจะได้กลับมาเจอกันอีกค่ะ Thank you so much for watching until the end of this video. See you guys on my next video. Bye.